บรรยากาศเริ่มมืดค่ำครับ ครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมาที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นจังหวัด สระบุรีครับ บรรยากาศโดยทั่วไปครับตอนนี้ก็ 4 โมงเย็น วันนี้ผมได้ใช้ของ เต็นท์ของอุทยาน 225 บาทครับ นี่จะได้ไม่ต้อง กางเต็นท์ให้เหนื่อยยุ่งยากครับ บรรยากาศสวยๆตอนเย็นๆครับ เสียงไก่ป่า นี่ครับก็ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะพอสมควรครับ อากาศกำลังเย็นสบาย อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น โดยเฉพาะบรรยากาศ ริมน้ำครับ ตอนเช้าๆเนี่ยหมอกลงขาวเย็นสบายแล้วก็ เสียงไก่ป่าครับ น้ำใสๆ บางคนสามารถ นอนรถครับ แคมคา นี่เลยครับผม นี่ เดี๋ยวสักพักจะได้ไปอาบน้ำกันครับ นี่เลยครับไก่ป่าแบบ คุ้นๆคน บริเวณหน้าเต็นท์ผมก็จะเป็นแบบโล่งๆเลยครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นจุดที่ ให้คนมาถ่ายรูปครับ แล้วก็อีกอย่างมันเป็นเต็นท์ของอุทยาน เหมือนมีเต่าด้วยครับอุ้ยเต่าเต่า นี่เลยครับ โอ้โหปลาก็เยอะมากครับ โอ้โห บรรยากาศสวยๆครับ อากาศแดดร่มลมตกครับก็ เดินดูธรรมชาติ เดินดูธรรมชาติครับ นี่ ผู้คนเยอะพอสมควรครับวันนี้เป็นวันเสาร์ หอมไข่เจียว ถ้าใครอยากออกกำลังกายครับเดินรอบ นี่ เผาผลาญแคลอรี่ครับแล้วก็ มีสะพานเดิน บางคนชอบเป็นส่วนตัวก็นู่นครับ ในป่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลำธาร น้ำนี่มาจาก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ นี่ โอ้ ตัวนี้เหมาะครับ บริเวณโซนนี้เป็นบ้านพักอุทยานนะครับ ซึ่งให้ความเป็นส่วนตัว นี่หลังสวยๆครับ ฝั่งนี้ก็ ติดเขา ด้านหลังก็ติดกับ อ่างเก็บน้ำครับ เห็นมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยครับ นี่ บางทีก็ มาสังสรรค์ กันบริเวณ ลานหญ้าหรือด้านหลังครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ ในส่วนตัวผมชอบหลัง เล็กๆนะครับ ติดริมน้ำแบบนี้เลย เดินมาฝั่งด้านนี้ครับก็เป็น สันอ่าง เหมาะสำหรับออกกำลังกายตอนเย็นๆครับ เวลาน้ำล้นปุ๊บก็จะไหลลงช่องนี้พอดี
เดี๋ยวก็มืดแล้วมืดเร็ว
นนครับฝั่งที่เรากางเต็นท์ บริเวณโซนนี้ก็สามารถจอดรถนอนได้ครับ Car Camp Zone นี่ ตั้งแต่ฝั่งนี้เลยนะครับผม แล้วก็ นั่น บางคันก็ นอนบนหลังคารถเลยครับ บางคนก็ใช้วิธีนอนในรถ ปรับเบาะ นี่อันนี้ก็กางเต็นท์กับรถตรงนี้เลยครับเอาความเงียบสงบแต่ว่าโซนนี้จะไกลห้องน้ำหน่อยครับ ห้องอาบน้ำอยู่ทางโน้น บรรยากาศเริ่มมืดค่ำครับ